ร้าน Easy Store ตอนนี้นะครับมีบริการแมป Anime Vanguard เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จะเป็นในส่วนของ ไอ ดี ไก่เพชรและบริการรับฟาร์มเพชรครับ ถ้าหากว่าคุณกำลังมองหา game pass แมป Anime Defender อยู่ทางเราก็มีเช่นกัน ตอนนี้นะครับคุณสามารถใส่โค้ด NAMSOM_CH เพื่อรับคูปองส่วนลดพิเศษได้ ลิงก์อยู่ใต้ description ครับสำหรับใครที่ยังคงบอกว่ามาโครนั้นได้รับอนุญาตหรืออ้างว่าพวกเราอนุญาตมัน เราขอยืนยันว่าเราไม่ได้สนับสนุนหรือส่งเสริมให้มีการใช้มาโครใดๆ มาโครนั้นมันผิดกฎของ Roblox ตามข้อกำหนดการให้บริการหรือ Term of Service เราแค่บอกไว้ว่าเรานั้นไม่สามารถตรวจจับมันได้ง่ายๆ แต่ยังก็เถอะเราสามารถตรวจจับมาโครที่เป็นประเภทการฝังเข้าไปในตัวเกมเข้าไปเปลี่ยนแปลงระบบของตัวเกม และอีกครั้งหนึ่ง เราไม่ได้แนะนำให้พวกคุณใช้มัน วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงประเด็นที่หลายคนอาจจะสงสัยกัน นั่นก็คือการใช้มาโครในเกม Roblox หรือว่าแมป Anime Vanguard ที่เราจะยกมาเป็นประเด็นส่วนใหญ่ในคลิปนี้นะครับ แล้วทำไม Roblox ถึงมองว่าการใช้มาโครนั้นเป็นการกระทำที่ผิดกฎล่ะทำไมถึงนับเป็นจำพวกเดียวกับการใช้สคริปต์ล่ะ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงประเด็นตรงนี้ไปพร้อมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาทำความเข้าใจคำว่ามาโครก่อนดีกว่าครับ มาโครในนิยามของผมนะครับ เป็นโปรแกรมที่ช่วยให้คุณเนี่ยสามารถทำกิจกรรมบางอย่างซ้ำๆเดิมๆได้ เช่นการคลิกอัตโนมัติ โดยไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงตัวเกมใดๆ สิ่งนั้นเรียกว่ามาโครครับ ส่วนเรื่องของการแฮกหรือ exploit หรือว่าการใช้ช่องโหว่ของเกมเนี่ย ซึ่งประเภทนี้จะนับว่าเป็นอะไรที่ผิดกฎมากๆครับ มันเป็นการสร้างช่องโหว่ตรงนั้นครับเพื่อหาความได้เปรียบจากตัวของเกมเลย หลายคนคิดว่าการใช้มาโครเนี่ยมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนี่ครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นการเข้าไปยุ่งอะไรกับตัวเกมเนี่ยเขาถึงไม่สามารถตรวจสอบได้ ไม่สามารถ detect เจอได้ว่ามันเป็นการเข้าไปเปลี่ยนแปลงแล้วเข้าไปโกงอะไรเกี่ยวกับตัวเกม แต่ว่ามาโครเนี่ยแค่เปลี่ยนแปลงวิธีที่คอมเราเนี่ยควบคุมเมาส์หรือควบคุมคีย์บอร์ดแค่นั้นเองว่า เราเนี่ยเหมือนการอัดคลิปทิ้งไว้ครับ เราอัดไว้ว่าเราจะวางตัวละครตรงนี้เราจะทำอะไรอย่างนี้ นั่นคือมาโครที่เรากำลังเสนอกันอยู่ในตอนนี้ และถ้าเรามองในมุมนั้นเนี่ยมันก็ถูกกฎใน Term of Service อยู่ดีครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าไปดูในส่วนของ Term of Service เนี่ย ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Third Party App Term แล้วกัน ตรงนี้ Third Party App Term เนี่ย Third Party คือแอปภายนอกนะครับ ที่เข้ามามีบทบาทเกี่ยวกับตัวบริบทในเกม Roblox เช่นพวกแอปอ่า เอฟ พี เอส Unlocker อะไรอย่างนี้ อันนั้นเนี่ยก็จะเข้ามาเปลี่ยนทำให้ Roblox เนี่ย เอฟ พี เอส Unlock อะไรอย่างนี้ครับ โดยที่เรามองว่า Tiny Task หรือว่าโปรแกรมมาโครอื่นเนี่ยบอกว่ามันเป็นการเข้ามาเป็นส่วนร่วมกับ Third Party App ของ Roblox ไหม การที่จะใช้แอปร่วมกับ Roblox เนี่ยครับก็มีเรื่องของ Community Guideline นะครับหรือว่าข้อระบุไว้ใน Community Guideline ข้อที่สองนะครับแต่ได้ว่าแอปของคุณเนี่ยต้องมีความยุติธรรมและโปร่งใสนะครับและตัวแอปเนี่ยครับจะต้องไม่มีการดำเนินการมีส่วนร่วมหรือพยายามหลอกลวงสแปม การโกง หรือว่าการใช้ผลประโยชน์ทางใดทางหนึ่งนะครับใน cheating หรือว่า exploit ตรงส่วนนี้ ถ้าเกิดเราเอา cheating exploit เนี่ยมาหาเพิ่มเติมในส่วน Term of Service นะครับ เราก็เจอในบริบทของ cheating and exploit ตรงนี้ครับ เราจะเห็นว่า exploiting and cheating is unfair to all Roblox player and create a poor experience for everyone นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะผิดตัว Roblox Term of Service นะครับ การเข้าไปใช้ช่องโหว่ของเกม หรือว่าการโกงที่ไม่แฟร์นะครับแต่แบบผู้เล่นคนอื่นเนี่ยจะผิดตัวของกฎ Roblox Term of Service นี่คือสิ่งที่เขาได้เขียนระบุไว้อ่ะในส่วนข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของ malware เกี่ยวกับตัวของแอปที่เป็นพวก cheating ทั้งหลายนะครับ มันจะไม่เกี่ยวกัน แต่ประเด็นเนี่ยก็คือ มันไม่ได้มีเขียนไว้ชัดเจนครับว่าสิ่งที่เรียกว่า macro นั้นเป็นอะไรที่ผิดกฎอะไรแบบนั้นนะครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการตีความว่า เรามองว่าตัว third party app อย่างแอป macro เนี่ยครับเป็นการเอาเปรียบผู้เล่นที่แฟร์หรือเปล่า นั่นแหละครับคือประเด็นหลัก ถึงแม้ว่า macro เนี่ยจะไม่ใช่การแฮกแต่ระบบอาจจะมองได้ว่ามันเป็นการทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้เปรียบอย่างไม่ยุติธรรมนะครับ การใช้ macro เนี่ยทำให้คุณสามารถฟาร์มหรือว่าเล่นเกมต่อไปได้เรื่อยๆนะครับ โดยที่คนที่ไม่ได้ใช้ macro เนี่ยต้องมาลงแรงกับส่วนนี้มากกว่าคุณนะครับ สิ่งนี้เนี่ยอาจจะมองให้เกิดคำถามเรื่องของความยุติธรรมในเกมครับ แม้ว่าทุกคนเนี่ยจะสามารถดาวน์โหลดตัวของ macro ได้ แต่ Roblox ก็มีกฎว่าห้ามใช้โปรแกรมใด ๆ ที่สร้างความได้เปรียบกับผู้เล่นคนอื่น โปรแกรม macro เป็นการสร้างความได้เปรียบกับผู้เล่นคนอื่น มากขนาดนั้นหรือเปล่าครับลองคอมเมนต์ดูครับ ก็อย่างที่ผมบอกไปครับว่ามันไม่ได้เขียนไว้ชัดเจน แต่เป็นเรื่องของการตีความว่า macro นั้นส่วนนี้เป็นอะไรที่ทำให้เกิดความแฟร์หรือเปล่า นี่ประเด็นหนึ่งที่สำคัญครับที่หลายคนมักเข้าใจผิดนะครับ ก็คือในเรื่องของคำว่า can กับ allow นะครับ ในส่วนของวันที่ สิบเจ็ด นะครับเดือนเก้าเราจะเห็นว่า we had another exploiter ban wave, so friendly reminder that macro such as tiny tasks are allowed นะครับ ส่วนนี้เนี่ยเขาก็บอกไปเลยนะครับว่า macro อย่างเช่น Tiny Task นะครับได้รับอนุญาต พวกเขาจะไม่ถูกแบนสำหรับการใช้เพียงแค่ Tiny Task สิ่งที่ไม่ถูกอนุญาตก็คือตัวของ cheat หรือว่าที่เข้าไป modify ตัวของ source code Roblox โดยตรงนะครับ หรือว่า macro ประเภทฝังแบบนั้น คนที่บอกว่าพวกเขาโดนแบนจากการใช้ Tiny Task นั้นพวกเขาโกหก I would like to clarify นะครับว่า technically according to Roblox Terms of Service นะครับ ตาม Roblox Terms of Service เนี่ย macro เนี่ยถูกนับว่าผิดตัวของกฎ Term of Service ที่ผมได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเขานำเสนอว่า macro เนี่ยครับผิด Term of Service อย่างชัดเจนนะครับ เพราะว่ามันเป็นการเอาเปรียบ และแน่นอนว่าพวกเราไม่ได้เอาผิดพวกเขานะที่ใช้ macro แต่ว่าเราไม่ได้มีแผนที่จะทำการตรวจจับแล้วก็แบนคนที่ใช้ macro แบน wave หลักของเราเนี่ยจะเจาะจงไปที่ผู้เล่นที่ใช้ hack นะครับ หรือว่าผู้เล่นที่เขา detect ได้ก็คือผู้เล่นที่เข้าไปเปลี่ยนแปลงตัว source code ของเกม หรือว่าเป็น macro แบบฝัง หรือจะเป็นตัวของสคริปต์จำพวกนั้นนะครับ เป็น macro script มันก็จะขัดแย้งตรงนี้ครับ For those who keep saying that macro are allowed นะครับ or saying that we say that they are allowed, we do not promote or endorse any macro นะครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็บอกว่า macro such as tiny task นั้น allow ก็ก็เมื่อกี้ยังเขียนอยู่เลยครับว่า allow นะครับ such as tiny task นะครับ ก็แน่นอนครับอันนี้ยังย้ำจุดเดิมว่า macro นั้นผิดตัวของกฎ of service แล้วก็ยังพูดเหมือนเดิมครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้ detect them นะครับ we can't detect them นะครับ แล้วก็มัน macro ประเภท tiny task เนี่ยมันไม่ได้ detect กันง่ายๆ แล้วก็ however นะครับ เราจะตรวจจับ macro cheat ที่ inject ในเกมเท่านั้นนะครับ ซึ่งก็เลยประเด็นที่เราพูดนะครับ ก็คือคำว่า can กับ allow นะครับ คุณก็บอกเองนะครับว่า macro such as tiny task allow แล้วอีกข้างล่างหนึ่งก็มาบอกว่า macro ไม่มีตัวไหนเลยครับที่ allow นะครับ เพราะมันผิดกฎ term of service พวกเขาแค่ไม่ได้ตรวจจับมัน ทั้งสองภาพเมื่อกี้นะครับที่ผมพาไปดูเนี่ยมันมีข้อความที่ขัดแย้งนะครับ เพราะว่าภาพแรกเนี่ยครับได้พูดว่าไททัสได้รับอนุญาตครับ แต่ภาพที่สอง market ก็ระบุว่า macro ทั้งหมดผิดกฎในการให้บริการ Terms of Service ของ Roblox อย่างชัดเจนนะครับ ดังนั้นแน่นอนครับว่ามันดูย้อนแย้งในส่วนของข้อความตรงนี้ที่เขาคุยกันเองนะครับ ท้ายสุดเนี่ยครับผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการออกแบบตัวของ Anime Vanguard เองนั่นแหละครับที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ย อาจจะต้องเล่นซ้ำหลายชั่วโมงเพื่อได้รับโอกาสเพียงเล็กน้อยนะครับเพื่อได้ตัวละครระดับที่เป็นหายากหรือว่า Secret หรือว่าเป็น Exclusive นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ย มันเป็นอะไรที่ macro เข้ามาสามารถช่วยได้นะครับท้ายสุดเนี่ยครับจากข้อมูลที่ผมไปรวบรวมมาเนี่ยเกี่ยวกับความเห็นของผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเห็นในทางเดียวกันว่าเหมือนเป็นที่ตัว Anime Vanguard เองซะมากกว่านะครับที่ทำให้ผู้คนเนี่ยต้องเล่นอะไรซ้ำๆหลายๆชั่วโมงเพื่อเพียงแค่โอกาสเล็กน้อยที่ได้รับตัวละครหายาก Secret หรือว่า Exclusive ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยครับก็อาจจะเป็นปัญหาที่ทำให้ macro เนี่ยสามารถเข้ามามีส่วนช่วยได้ครับเกมนี้นะครับหลายๆอย่างเนี่ยตัดสินในเรื่องของดวงครับไม่ก็เรื่องของการเติมเข้าไปเพื่อเพิ่มโอกาสในการสุ่มมากขึ้นครับสำหรับเรื่องของตัวละครเนี่ยครับการใช้ macro นะครับส่วนมากเนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นการโกงครับแต่เป็นวิธีที่ช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยที่อาจจะไม่ได้มีเวลามานั่งฟาร์มเกมตลอดทั้งวันครับ ลองคิดดูนะครับเมื่อเกมเนี่ยไม่ได้มีฟีเจอร์อย่าง autoplay ที่เกมส่วนใหญ่นะครับที่เป็นคอนเทนต์แบบลงซ้ำๆเนี่ยจะมีกัน ผู้เล่นก็มักจะหาวิธีอย่างเช่น macro นะครับมาใช้เพื่อทำให้การเล่นนะครับสะดวกมากยิ่งขึ้น ไม่ใช่เพื่อการทำลายระบบของตัวเกมหรือว่าสร้างความได้เปรียบที่อย่างไม่ยุติธรรมครับแต่ว่าเพื่อให้พวกเขาเนี่ยมีโอกาสในการเล่นซ้ำมากขึ้น และเพิ่มโอกาสในการได้ของที่หายากนะครับ การเพิ่มโอกาสเนี่ยไม่ใช่ว่าการใช้ macro นะครับจะทำให้คุณได้รับของตัวนั้นมาเลยครับ การใช้ macro เนี่ยครับคุณจะใช้ได้ก็ต่อเมื่อ คุณสามารถผ่านด่านด่านนั้นแล้ว และไม่ใช่แค่ผ่านธรรมดา ผ่านโดยที่คุณเนี่ย ผ่านได้โดยง่ายโดยที่ไม่ได้มีปัญหาติดขัดอะไรนะครับ จึงสามารถมาทำ macro ได้ พอมีเรื่องของโชคเข้ามาเนี่ยครับทำให้การใช้ macro เนี่ยเป็นการเพิ่มโอกาสนะครับในการเล่นซ้ำมากขึ้น เพิ่มโอกาสในการได้รับของหายาก ในส่วนตรงนี้นะครับก็นำเสนอว่า macro ประเภทอย่างเงี้ยนะครับ มันการตรวจจับหรือว่า detect เนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ คนเนี่ยก็จะหาวิธีใหม่ๆมาทำให้มันบายพาสหรือว่าผ่านไปได้อยู่ดี และพวกเขาเห็นปัญหาตรงนี้นะครับว่าสาเหตุที่คนใช้ macro เนี่ยเพราะว่าเกมเนี่ย is very grindy repetitive แล้วก็ boring นะครับเขาพูดออกมาเองเลย เขาเนี่ยเลยไปโฟกัสที่การทำให้เกมเนี่ยมันสนุกยิ่งขึ้นครับทำให้คนเนี่ยสามารถเล่นเกมนี้ครับโดยที่ไม่ต้องใช้ macro นะครับนั่นคืออีกวิธีหนึ่งที่เป็นการลดการใช้ macro ที่ผมมองว่าเขาค่อนข้างฉลาดนะครับที่ออกมานำเสนออย่างนี้ แล้วการจะไปใส่ captcha หรือว่าตรวจจับ macro detection อะไรเงี้ยทำให้เกิดความรำคาญให้กับผู้เล่นทั่วไปได้ ซึ่งผมมองตรงนี้ว่าพวกเขาเนี่ยคิดทางออกที่ดีนะครับก็คือการทำให้เกมมันสนุกยิ่งขึ้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยครับมีผู้คนใช้ macro มากมายเนี่ยเพราะว่าเกมมันน่าเบื่อและซ้ำซากแล้วก็ใช้เวลานานมากๆครับแผนในการทำให้ผู้เล่นเนี่ยได้มีเวลาน้อยลงแล้วก็สนุกกับการเล่นอะไรอย่างนี้เองนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างฉลาดครับอาจจะมองว่า macro เนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่แฟร์นะครับแล้วก็เอาเปรียบผู้เล่นคนอื่นนะครับถ้าเอาเปรียบของคุณเนี่ยมันคือในเรื่องของการแข่งขันครับการแข่งขันเดียวที่เราเห็นในตอนนี้ก็คือเรื่องของ leaderboard นะครับโอกาสที่คุณจะติด leaderboard ได้เนี่ยครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับแค่ว่าคุณใช้ macro แล้วคุณมีตัวละครพิเศษนะครับมันขึ้นอยู่ในเรื่องของ trade ด้วยนะครับเพราะ trade เนี่ยเป็นประเด็นหลักๆสำคัญเลยครับที่ทำให้คุณติด leaderboard หรือไม่ติด leaderboard นะครับแน่นอนครับว่าในการติด leaderboard หรือไม่ติด leaderboard เนี่ยคุณต้องใช้ Ethereal นะครับไม่ก็ Monarch แถมเป็นการหา buff ที่ยังต้องใช้หินสุ่มที่ Trade reroll เนี่ย มี one time ที่ให้เยอะนะครับแต่ว่าคุณเนี่ยถ้าคุณฟาร์มตรงนั้นหมดไปแล้วเนี่ยที่เป็น one time เนี่ยแล้วคุณต้องไปฟาร์มแบบเป็น daily ทั่วไปนะครับแน่นอนครับมันหาได้น้อยมากๆครับแล้วโอกาสที่คุณจะได้ buff ศูนย์จุดหนึ่ง หรือว่า ศูนย์จุดสอง นะครับมันเป็นโอกาสที่สูงมากๆ ถ้าคุณไม่มีดวงนะครับมันเป็นไปไม่ได้เลยว่าที่คุณจะได้ buff ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยครับถ้าโดยเฉลี่ยเนี่ยคุณต้องใช้ทั้งหมด พัน หิน reroll นะครับเพื่อจะได้ แต่มันไม่ได้เป็นการการันตีด้วยไงว่าคุณจะได้ ดังนั้นนะครับในส่วนของเกมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ pay to win เลยซะทีเดียวนะครับเพราะว่าหลายคอนเทนต์เนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องมี buff พวกนั้นเนี่ยคุณก็ลงผ่านได้ คุณก็ทำคอนเทนต์พวกนี้ได้ แต่ว่าในเรื่องของ leaderboard ที่เป็นการแข่งขันที่คุณบอกว่า macro เนี่ยอาจจะมาทำให้เกิดความไม่ unfair ตรงนี้นะครับมัน ไม่ได้เห็นผลขนาดนั้นนะเพราะว่าสิ่งที่เห็นผลชัดเจนก็คือเรื่องของ buff ที่ถ้าเกิดว่าคุณเติมนะครับ คุณก็มีโอกาสได้ buff ที่ดีกว่านะครับ คุณมีโอกาสสุ่มที่เยอะกว่านะครับ macro AFK ตอนนี้ไม่สามารถฟาร์มตัวของ trade reroll ได้นะครับส่วน trade reroll เนี่ยคุณสามารถฟาร์มได้จากการลง Daily Quest นะครับประจำวัน quest รายครึ่งชั่วโมงนะครับที่จะสุ่มมาบ้างแล้วก็ไม่สุ่มมาบ้าง ส่วนที่เหลือเนี่ยคุณก็สามารถแลกได้จาก one time นะครับที่ผมบอกไปแลกจาก raid shop แลกจาก quest แลกจาก achievement อะไรเงี้ยซึ่งมันได้แค่ครั้งเดียว สุ่มแล้วก็หมดไป แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้เล่นที่เป็นสายเติมเนี่ยครับคุณก็สามารถซื้อตรง trade reroll มาสุ่มสุ่มสุ่มหาตัว buff อะไรเงี้ยแล้วก็ลง leaderboard ได้ แน่นอนครับว่า ผู้เล่นที่เป็นสายฟรีดวงไม่ดีเนี่ย ไม่มีโอกาสตรงนี้เลยครับ เมื่อมองในมุมนี้เนี่ยการใช้ macro นะครับอาจจะไม่ถือได้ว่าเป็นการเอาเปรียบอย่างไม่ยุติธรรมสำหรับผู้เล่นทั่วไปนะครับเพราะว่ามันมันไม่ได้สร้างให้เกิดชัยชนะ หรือว่าอะไรที่เอาเปรียบเลย เป็นการเพิ่มโอกาสให้คุณเนี่ยสามารถแข่งขันในระบบนี้ได้มากยิ่งขึ้นมากกว่านะครับ ท้ายสุดเนี่ยครับการใช้ macro เนี่ยอาจจะเป็นวิธีที่ผู้เล่นบางคนเนี่ยเลือกใช้เพื่อการแข่งขันในระบบที่ดูไม่ยุติธรรมตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่า ก็จริงๆเนี่ยมันเป็นเกมที่ไม่ได้แข่งกับใครเลยครับส่วนมากเป็นการแข่งกับตัวเองอ่ะคุณจะมองเรื่องการแข่งขันเรื่อง leaderboard เนี่ยผมก็ได้ยกไปแล้ว แล้วทำไมพวกเขาถึงไม่เลือกที่จะแบบจัดการให้เด็ดขาดพยายามมุ่ง detect แล้วก็แบนไปอย่างนี้เลย ผมขอนำเสนอในส่วนนี้ครับว่า ใน Roblox เนี่ยครับจะมีระบบที่เรียกว่า Premium Payout นะครับ Premium เนี่ยครับก็คือผู้เล่นเนี่ยที่กด subscribe ตรงนี้นะครับ อันนี้จะเรียกว่า Premium นะเนี่ยครับคือ Premium Payout Premium Payout เนี่ยครับเป็นระบบที่จะสร้างรายได้กับตัวผู้พัฒนาเกมนะครับโดยที่ขึ้นอยู่กับว่าในเกมของคุณเนี่ยครับมีผู้เล่นที่เป็น Premium นะครับออนไลน์อยู่ในนั้นมากแค่ไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าการเลือกที่จะไม่แบนคนใช้ macro ทั้งหมดแบบเลยนะครับ เพราะอาจจะมีในส่วนของผู้เล่น Payout นะครับคือเอาตรงๆเนี่ย คุณก็ดูก็น่าจะรู้นะครับว่าใน Anime Vanguard ส่วนใหญ่เนี่ยผู้เล่นที่อยู่ในนั้นนะครับส่วนใหญ่ก็ AFK Farm กันทั้งนั้นแหละครับอาจจะมองว่ามันเป็นเป็นการเหมารวมครับแต่เท่าที่คุณเห็นเนี่ย คุณเห็นได้ว่ามันก็มีบอทอะไรมาปล่อยอย่างเงี้ยเต็มปกติเลยครับเพราะว่ามันมีในส่วนของบางคนก็เป็นผู้เล่นที่ AFK Farm อะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของการ roll รหัสนะครับเพื่อเอามาสุ่มหา buff ดีๆนะครับเพราะว่ามันให้ trade ค่อนข้างเยอะเลยในช่วงต้นเกม คุณเนี่ยไม่สามารถหาตัวของ reroll ในระยะยาวได้ แต่ว่าถ้าคุณเริ่มต้นใหม่เนี่ยคุณจะมี reroll ที่เป็นของ stack ที่ถือว่าสูงอยู่ประมาณหนึ่งเลย มันทำให้คุณเนี่ยสามารถ roll รหัสนะครับจนกว่าคุณจะได้ buff ดีๆนะครับแล้วคุณก็เลือกเล่นรหัสนั้นไปได้นะครับนั่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีหนึ่งนะครับที่เราสามารถเห็นได้จากในส่วนของตรงนี้ ระบบ Premium Payout เนี่ยเราเห็นนะว่าถึงแม้ว่าผู้เล่นเนี่ยจะออนไลน์อ่ะผมจะตัดพวกเบคอนพวกนี้ออกไปนะครับ ผู้เล่นที่ออนไลน์นะครับผู้เล่นทั่วไปเนี่ยบางคนเนี่ยก็ใช้ macro นะครับผู้เล่นพรีเมียมบางคนเนี่ยก็ใช้บางคนก็ไม่ใช้นะครับไม่ได้เหมารวมไปทั้งหมด แต่ว่า ถ้าผู้เล่นส่วนใหญ่นะครับเป็นผู้เล่นที่ใช้ตัวของ macro และเป็นพรีเมียมเนี่ย เท่ากับว่าการที่เขาอยู่ในเกมนี้นานๆนะครับหรือว่าอยู่ในเกมเยอะๆเนี่ยครับมันก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับตัวของทาง Developer ไปโดยตรงนะครับผมคิดว่านะครับด้วยเหตุผลตรงนี้เนี่ย Anime Vanguard นะครับเลยเลือกที่จะไม่แบนผู้ใช้ macro detect ตั้งใจหาทั้งหมดนะครับเพราะว่ายังไงเนี่ยผู้ใช้ macro ก็ยังเป็นผู้เล่นในเกมอยู่ดีนะครับแล้วก็ยังไงพวกเขาก็ต้องหาวิธีใหม่มาปรับให้มันทำงานได้อยู่ดีนะครับพูดได้ว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของผู้เล่นอาจจะใช้ macro ก็ได้นะครับซึ่งมันกระทบกับรายได้ของตัวเกมโดยเฉพาะเรื่องของ Premium Payout ที่ผมได้นำเสนอไปทางที่พัฒนานะครับออกมาแบนนะครับว่าไม่ให้ใช้ macro ไม่ได้สนับสนุนให้ใช้นะครับเราก็บอกว่ามันผิดกฎนั่นนี่ครับแต่ว่าไม่ได้มีมาตรการที่ชัดเจนนะครับผมมองว่ามันเป็นการปิดตาข้างเดียวแล้วก็ปล่อยให้มันเกิดขึ้นเพราะในท้ายที่สุดนะครับตัวเกมก็ได้ผลประโยชน์จากการที่มีผู้เล่นเนี่ยมาออนไลน์มา AFK ในนี้อยู่ดีครับก็คนจะประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้พูดอะไรที่ผมไปเจอมาแล้วก็ไปรวบรวมมานะครับเป็นการนำเสนอมากกว่า ทั้งหมดนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ opinion ของผมเลยซะทีเดียวนะครับเป็นในส่วนของข้อมูลแล้วก็การตัว Term of Service นะครับแล้วก็มาตีความให้ฟังเพราะว่ามันไม่ได้ระบุไว้อย่างชัดเจนนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณรับชมครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ